สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 5 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้เข้านะ แต่ว่าเข้าเป็นตัวกัน ถึงจะเข้าเป็นตัวกัน แต่ก็ยังเน้นให้ถูกรอบนะ เมื่อวานนี้3ฮานอยผมให้1นะ1มานะ เมื่อวานนี้มี1มานะทุกคน ผมเน้นปกตินะกับ VIP นะเน้นปกติออกมา10นะ10กับ33นะเข้า10นะ1001เป็นตัวกัน รอบปกติ ก็ถือว่าเข้านะครับ แต่ว่าเป็นตัวกันนะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผมหวยฮานอยครับผมนะสูตรเม็ดเดียวเด่นวันนี้ก็จะเป็น เด่นวันนี้ครับผมนะก็จะเป็นเลข6เด่น6นะครับก็จะมี69 64 63 61 68 6 65ตัวกันนะครับ64ตัวกัน60แล้วก็67นะครับผม ขอให้มี6มา ขอให้มี6มา รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นปกติ แล้วก็ VIP นะสองรอบนี่แหละ สองรอบนี่แหละขอให้มี6 สำหรับตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี64 64นะ64 63 61 68ขอให้มาเป็นตัวเน้น ขอให้มาเป็นตัวเน้น64 63 61แล้วก็68นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมแล้วก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสูตรนี้ก็เข้ามาติดๆแล้วเนาะ สูตรนี้เข้ามาติดๆแล้ว วันนี้ก็คิดว่าน่าจะมาอีกครับผมนะมี6มาแน่นอนวันนี้นะ มี6มาเห็นอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ